สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีกระเป๋าสำหรับมือใหม่หัดถักมาฝากนะคะ ถักไม่ยาก ต้นแบบนี้ครูใช้ไหมพรมขนาดสี่พาย อันนี้ใช้สองสีนะคะ ครูจะเล่นอยู่ที่สองสี อ่ะอันนี้เราเรามาลองหัดกันก่อนเนาะ มันเป็นลายง่ายๆ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ วิธีการถักก็ไม่ยากจนเกินไป ไหมที่ครูใช้เป็นไหมพรมสี่พาย เราจะใช้กี่สีก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา แต่ในที่นี้ลองหัดทำสองสีก่อนเนาะ แล้วก็เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มเบอร์ห้าทับศูนย์ หกทับศูนย์นะคะ เป็นเข็มสองหัว ลักษณะของกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มีฝาปิด ฝาปิดมันหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระเป๋า ตัวกระเป๋ากับด้านหน้าด้านหลังนี้จะเป็นลายเดียวกัน อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะถักตัวกระเป๋ามาเป็นสองชิ้นนะคะ เราจะถักแบบนี้มาสองชิ้น เพื่อที่จะมาประกบกัน เราจะเริ่มโดยวิธีอ่ะเราจะทำตรงนี้กันนะคะ เราจะเริ่มทำตัวกระเป๋ากันเราคล้องด้ายให้เป็นวงกลมแบบนี้ เอาเส้นนี้ทับเส้นนี้นะคะ หลังจากนั้นก็แทงเข็มเข้ามา ดึงด้ายลอดผ่านมา โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอลงไป หนึ่งครั้ง นับโซ่สามด้วยก็เป็นสองนะคะ ลงไปอีกหนึ่งครั้งก็เป็นสามตามด้วยโซ่สอง พอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้ง ลงครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เมื่อครบสามแล้วโซ่สองค่ะ อ่ะ ลงไปอีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ตามด้วยโซ่สอง ลงไปอีกสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เราจะได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นให้เราพันหนึ่งครั้ง มานี่ โซ่สามเนี่ย เรานับมันหนึ่ง สอง สาม มาลงช่องที่สาม แทงลงไป พันขึ้นมา ดึงออกทีละสอง อ่ะเก็บมันไว้ก่อนแล้วเราก็มาดึงตัวนี้ เราดึงให้มันสุดเลย อ่ะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้น เราจะขึ้นต้นแถวที่สอง แถวที่สองนี้เราจะเปลี่ยนสีได้นะคะ อ่ะ ก่อนเปลี่ยนสีได้ก็โซ่หนึ่งให้มันตัวนี้ก่อน หยิบด้ายขึ้นมา ลูดอันนี้ให้ชิดเลยนะคะ เอาปมเอาเนี้ย หางเนี้ยไว้ข้างหลัง ดึงโซ่ผ่านมา ดึงลอดห่วงมา โซ่อีกสอง แล้วก็ลงพอหนึ่งคอไปหนึ่งครั้ง สองครั้ง ที่เหลือด้านหลัง จะเห็นว่า อันนี้ สีชมพูนี้เราไม่ได้ตัดนะคะยังอยู่นะ อันนี้ยังอยู่นะ อันนี้เราก็ถักไปด้วยซ่อนปมไปด้วยซ่อนหาง หางไหมไปด้วย หลังจากนั้นโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิม เดี๋ยวครูลงใหม่แป๊บหนึ่ง ต้องลงตรงช่องนะคะลงตรงช่องนะ อ่ะ ลงตรงช่องนี้ หลังจากนั้นโซ่สอง ลงไปอีก สามหลัก พอหนึ่งคอเมื่อครบสามหลักพอหนึ่งคอลงช่องถัดมา อันนี้เราลงไปสามหลัก ครบสามหลักแล้วโซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องเดิมอีกสามหลัก เมื่อครบแล้วพอหนึ่งคอลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่สองค่ะ ลงไปอีกสามหลัก ครบแล้วลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่สอง ลงอีกสามหลัก อ่ะเมื่อครบสามหลักนะคะ จะเห็นว่ามันจะต้องมาจดแถวละ อ่ะดูงานก่อน ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เราจะจบแถวด้วยพอหนึ่งคอ นับไป หนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สาม แทงลงไป พันขึ้นมา ดึงออกทีละสอง นะคะ เราจะเห็นว่าอันนี้มันจะมาอยู่ตรงกลาง ดูลักษณะของงานก่อน งานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เราก็เปลี่ยนสีได้ เราจะเห็นว่าสีชมพูที่อยู่ข้างหลังเนี่ยครูไม่ได้ตัดเนาะ เราก็ดึงสีได้สีชมพูขึ้นมา ดึง โซ่หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอลงไปตรงกลาง ลงไปอีกหนึ่งครั้ง นับโซ่สามด้วยก็เป็นสามหลักนะคะ หลังจากนั้น ลงช่องถัดมา สามครั้ง ตามด้วยโซ่สอง ลงไปอีกสามครั้ง ครบแล้วพอหนึ่งคอลงช่องถัดมา รู้ไหมว่าลงช่องไหน อ่ะ เราจะลงช่องระหว่างดอกเนี่ย เมื่อลงสามครบแล้วลงช่องถัดมา คราวนี้จะเป็นดอกแยกละ ดอกแยกนี้จะมีโซ่สองขั้นนะคะ แล้วลงไปอีก สามหลัก ครบสามแล้วลงช่องถัดมา ลงช่องระหว่างดอกเนี่ย ครบสามแล้วลงดอกแยก ดอกแยกก็คือว่าเราจะต้องทำสามหลัก ตามด้วยโซ่สอง ตามด้วย สามหลัก อันนี้คือดอกแยก อันนี้คือดอกระหว่างหลัก เห็นไหม แถวนี้จะเป็นแบบนี้ เราจะเจอกันตอนจบแถวนะคะ เราจะมาดูวิธีการจบแถวนะคะ เราจะจบแถวด้วยพันหนึ่งครั้ง นับไปหนึ่งช่องสองช่องสามช่องลงช่องที่สาม พันขึ้นมาดึงออกทีละสอง อ่ะ อันนี้คือวิธีจบแถว ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ อันนี้มันจะอยู่ตรงกลางนะคะ เห็นไหม อันนี้จะอยู่ตรงกลาง เราจะขึ้นแถวใหม่เราก็เปลี่ยนสีได้ ในที่นี้เราใช้สองสี นะคะ เห็นไหมว่าสีเขียวนี้ครูก็ไม่ได้ตัด ดึงสีเขียวขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอลงไป หนึ่งหลัก อย่าลืมเก็บ ถักไปแล้วก็เก็บเก็บซ่อนๆหน่อยนะ ได้ที่ไอ้ได้ข้างหลังอะนะคะ อย่าให้มันเห็นนะ อ่ะ อันนี้ครบสาม ครบสาม ลงช่องถัดมา ลงไป สามหลัก ครบสามหลักแล้วก็มาลงตรง ดอกแยกมัน ซึ่งดอกนี้เราจะต้องขั้นด้วยโซ่สองถูกไหม แล้วก็ตามด้วยพอหนึ่งคออีกสามหลัก หลังจากนั้นก็ ช่องถัดมา สามหลัก ครบสามช่องถัดมา ครบสามช่องถัดมา อ่า คราวนี้เราถึงดอกแยกแล้ว เราก็จะทำสามหลัก ครบสามหลักแล้วก็ตามด้วย โซ่สอง ลายมันจะขยายไปเองตามลักษณะของลายนะคะ อ่ะ เรามาดูการขยายลายของลายนี้ เห็นไหมว่าอันแรกเนี่ยมันจะมีหนึ่ง พอแถวต่อมามันจะเริ่มมีสองละ นะคะ เราก็จะถักวนไปแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาจบแถวด้วยกันแล้วครูจะขึ้นให้ดูอีกหนึ่งแถวนะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยพอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งแล้วก็แทงลงมาช่องที่สาม ดึงให้มันได้ อีก รวมกันแล้วเนี่ยเป็นสามห่วง ดึงออกทีละสองห่วง อ่ะ อันนี้คือวิธีจบแถว ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้นะคะ แถวต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสีได้ดึงด้ายสีชมพูขึ้นมา โซ่หนึ่ง สอง สาม สามารถถักได้เลยเห็นไหม แล้วก็ พอหนึ่งคออีก สองครั้ง ครบสองแล้วก็ช่องถัดมาค่ะ ครบสามเนาะ เมื่อกี้โซ่สามหนึ่งแล้วก็พอสองคอสองครั้งเป็นสามหลักเนาะ นะคะ จะขึ้นแบบนั้นนะ แล้วเราก็ถัก ช่องถัดมา แล้วก็ลงช่องถัดมา อ่ะเมื่อครบแล้วมาถึงดอกแยกแล้วเราก็มาทำดอกแยกมันปกติก็คือ ลงสามหลัก หรือสามครั้งแล้วก็ตามด้วยโซ่สอง ลงไปอีกสามหลัก อ่ะครบแล้วก็ช่องถัดมา ลักษณะงานที่ได้ ก็จะเป็นการวนนะคะเราก็จะถักสองสีแบบนี้วนไป อ่ะ เราก็จะมาวนจนให้ได้ ความยาวของตัวกระเป๋า นะคะ ให้ได้ความยาวของตัวกระเป๋าเป็นที่ต้องการ อันนี้เราจะเผื่อไว้หน่อยนะ อันนี้เผื่อที่เราจะทำฝาปิด การวัดนะคะการวัดถ้าสมมติว่าเราจะ ใส่โทรศัพท์มือถือเราก็เอาโทรศัพท์มือถือเรา มาลองวัดดูนะคะว่าขนาดที่ได้อะ เราพอใจไหมนะคะครับหรือหลวมไปไหม ก็ตามลักษณะของของชิ้นงานที่เราจะใส่หรือที่เราจะใช้นะคะ เราก็ถักให้ได้ตามลักษณะของชิ้นงานแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนแถวสุดท้ายนี้นะ เมื่อเราถักได้ชิ้นงานเป็นที่ต้องการนะคะเราก็จะมาตัดจบเลยนะเราเลือกเอาว่าเราจะเอาสีอะไร สีชมพูหรือสีเขียวอันนี้เราก็เลือกเอาเนาะ เราก็จะตัดจบ อ่ะตัดจบได้สีหนึ่งก่อนในที่นี้ครูจะทำสีเขียวครูก็ตัดสีชมพูจบ แล้วเดี๋ยวเรามาซ่อนด้ายอะไรให้เรียบร้อยนะคะ คราวนี้เราจะมาดูสำหรับชิ้นนี้ครูถือเป็นชิ้นที่หนึ่ง เราก็จะมาถักคอทอ คอทอก็คือ แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป แทงลงไปพันขึ้นมาพันออกไป อ่าเราจะทำแบบนี้ เราจะทำแบบนี้วนรอบเลย ถามว่าแทงลงตรงไหนก็แทงลงในช่องนี้ มันมีช่องให้เราแทงอยู่แล้วนะคะเราก็ลงไปทุกช่อง ในที่นี้นะคะในที่นี้เราจะทำ สามแถว ทำแบบนี้นะ ชิ้นแรกนี่นะคะเราจะทำสามแถวถักวนมาสามแถว สำหรับชิ้นแรก ส่วนนี้จะเป็นตัวกระเป๋าชิ้นที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราถักคอทอลงไปสามแถวแล้วนะ คราวนี้ชิ้นที่สองนะคะชิ้นที่สองเราก็จะมาหยุดที่ความกว้างเหมือนเดิม แต่เราจะถักไอ้ตัวนี้ขึ้นไป เราจะถักแบบนี้ขึ้นไปเป็นปากกระเป๋าพับ นะคะ เป็นปากกระเป๋าพับอันนี้แล้วแต่เราว่าเราจะเอ่อเอาพับขนาดไหนนะคะเราจะเอาพับขนาดนี้หรือจะเอาครึ่งกระเป๋าก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะคะอันนี้เราถักขึ้นไป แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ หลังจากที่เราถักแผ่นที่สองนะคะเราต่อความยาวซึ่งมันจะเป็นตัวปิด อันนี้มันจะเป็นปากกระเป๋าปิดนะคะหลังจากที่เราต่อได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วเราถัก คอทอหรือ X อันนี้เราจะถักวนมาสำหรับตัวนี้เราจะถักวนมาสองรอบนะคะเราจะถักวนมาสองรอบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ หลังจากที่เราถักชิ้นที่สองสองแถวแล้วนะคะ พอแถวที่สามเนี่ยเราก็จะมาเชื่อมระหว่างสองชิ้นนี้เข้าด้วยกัน เอาเอาด้านผิดนะคะด้านในนะด้านในกับด้านในเนี่ยประกบกัน ฉะนั้นว่าอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกกับ ด้านนอกนะคะ เรามาดูจุดที่เราจะเชื่อมนะคะเราจะเริ่มจากตรงนี้ตรงกลางเนี้ย อ่ะอันนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครหาจุดที่จะเชื่อมไม่เจอนี้ให้ทำสัญลักษณ์ไว้นะ จุดที่เราจะเชื่อมเราจะเห็นว่าตรงนี้ตรงกลางเห็นไหมคะ อันนี้ก็ต้องอยู่ตรงกลางด้วยนะชิ้นหลังเนี่ย อ่าเราจะเริ่มเชื่อมจากนี้ แทงลงไปพันขึ้นมานะคะแล้วก็ดึงออก หลังจากนั้นมานี้ มาหลักถัดไปแทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออก มานี้ แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออก ทำ ซี ผ่านนะคะแล้วเราก็สลับมาด้านนี้ ช่องถัดไป ทำ ซี ผ่าน สลับมาด้านนี้ช่องถัดมา ทำ ซี ผ่าน เราจะใช้วิธีการเชื่อมสลับแบบนี้ ลักษณะงานนะคะลักษณะงานที่เชื่อมจะเป็นแบบนี้ เราจะดึง ซี ผ่าน รอบเลยนะคะ อ่ะเราจะดึง ซี ผ่านรอบจนมาถึงอีกข้างหนึ่งคือข้างด้านนี้ ถักวนมานะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน เมื่อเราถักเชื่อมสุดนะคะเราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ อันนี้ก็คือลักษณะของการเชื่อม ตัดจบเลยนะคะเราก็ได้ชิ้นงานแบบนี้ เป็นกระเป๋าแล้วก็ มีฝาปิด ตรงนี้เราสามารถเล่นสีแบบนี้ได้นะคะ ถักเล่นสีสลับได้ อ่าคราวนี้เราก็จะมาทำสายกระเป๋า สำหรับสายกระเป๋าเราก็จะมาเริ่มจากข้างๆนี้ เราจะเริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ จุดแรกนี้เลย เราจะถักโซ่ขึ้นมา สอง พันหนึ่งครั้ง ลงมาจุดเดิม ให้ได้สามห่วง ดึงออกหมดเลย พันหนึ่งครั้ง ลงช่องถัดมา ให้ได้สามห่วงดึงออกหมดเลย พันหนึ่งครั้ง แทง ช่องถัดมาให้ได้สามห่วงแล้วก็ดึงหมดเลย สายกระเป๋าเราจะทำทั้งหมดสามช่องหลังจากนั้นเมื่อครบสามแล้วโซ่สองค่ะ หันหลังกลับ พันหนึ่งครั้ง ลงช่องถัดมา ให้ได้สามห่วง ดึงหมดเลย พันหนึ่งครั้งแทงช่องถัดมา ให้ได้สามห่วง ดึงออกหมดเลย เราจะทำทั้งหมด สามครั้ง อ่ะลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะขึ้นแถวใหม่เราโซ่สองก่อน หันหลังกลับ พันแล้วก็ ลงช่องถัดมา เราจะต้องได้ทั้งหมดสามหลักนะ เพราะว่าเราเริ่มต้นที่สามใช่ไหมคะ ขึ้นแถวใหม่เราโซ่สองก่อน เราก็จะลงแบบนี้ ให้ได้สายกระเป๋ายาวเป็นที่ต้องการ เมื่อครบสามแล้วจะขึ้นแถวใหม่เราโซ่สองหันหลังกลับ อ่ะลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ เมื่อเราถักได้ความยาวของสายเป็นที่ต้องการแล้วนะคะเราก็จะมา เชื่อมอีกฝั่งหนึ่ง ลักษณะการเชื่อมนะคะเราก็จะมาช่องแรกเนี่ย ดึง ซี ผ่านเหมือนเดิมนะคะ ดึงให้ได้สองแบบนี้แล้วก็ดึง ซี ผ่าน อ่ะแล้วก็มา นี่ ดึง ซี ผ่าน แล้วก็ย้ายมาอีกช่อง ดึง ซี ผ่าน อ่ะย้ายมานี้ แล้วก็ดึง ซี ผ่าน เราจะเชื่อมเหมือนกับที่เราเชื่อมเอ่อสองชิ้นเข้าด้วยกันนะคะเชื่อมเหมือนตัวกระเป๋าเลยโดยวิธีการดึง ซี ผ่าน ลักษณะของการเชื่อมสาย นะคะ ลักษณะของการเชื่อมสายนี้เราก็จะเชื่อมเหมือนตัวกระเป๋า ก็คือวิธีดึง ซี ผ่านนะคะ เราก็จะได้สาย อันนี้ตัดสั้นได้ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้สายกระเป๋าเป็นที่ต้องการ ลักษณะของตัวกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้ เราจะถักใบเล็กใบใหญ่นี้ก็แล้วแต่เรานะคะ อืม มีฝาปิดหน่อย ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการถักกระเป๋าแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ ลองถักก่อนนะคะ ไม่ยากจนเกินไป แล้วเจอกันวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ